อ่ะข้อสิบสี่ข้อใดไม่เป็นวัตถุวัตถุดิบในการแปรรูปข้าวหอมนิล แปรรูปแชมพูข้าวหอมนิลขออภัยค่ะ เนาะข้อกอไก่ โอ้ ขออภัยนะคะ แชมพู oil ข้อขอไข่โลชั่นวัสลีนข้อคอควายข้าวหอมนิล ข้ององูสารเพิ่มฟองเนาะ อ่ะแชมพู oil นะคะช่วยในเรื่องใดถ้ามาเป็นวัตถุดิบแล้วก็คือเป็นส่วนผสมสำคัญนะคะที่จะทำให้เส้นผมเนี่ยนุ่มลื่นเนาะก็คือแชมพู oil ดังนั้นข้อนี้เป็นวัต วัตถุดิบเนาะวัตถุดิบในการทำแชมพูเนาะโลชั่นวัสลีนขึ้นชื่อว่าโลชั่นโลชั่นก็ต้องเป็นเกี่ยวกับผิวเนาะไม่ได้เป็นเกี่ยวกับเส้นผม เนาะต่อไปข้อคอควายข้าวหอมนิลนะคะคือส่วนประกอบ สำคัญของการทำแชมพูเนาะเพราะว่า เอ่อเราทำแชมพูข้าวหอมนิลอะ เนาะ <laughs> ข้ององูสารเพิ่มฟองเนาะ สารตรงเนี้ยช่วยเรื่องอะไรก็คือเพิ่มประสิทธิภาพในการทำความสะอาด ให้สูงขึ้นดังนั้นข้อไหนที่ไม่ใช่วัตถุดิบในการแปรรูปเนาะก็คือข้อขอไข่นะคะโลชั่นวัสลีนเนาะไม่เกี่ยวนะคะ ไม่เกี่ยวกันเนาะ